เราก็ แวะไหว้พระ กันที่วัดดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์
จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉันแบบไม่เคยมาเลยเป็นคนใต้ อยู่แต่นคร
ว้าว อันนี้คือ หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
หนึ่งสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
เขาก็ดีไซน์แต่เขาก็ลืมคิดไงว่ามันใช้ยาก
พระป่าลอยฟ้านะยิ่งต่อยิ่งยาว ไว้นะ
เฮ้ยเธอถ่ายวิดีโอ
ได้ดิ
ใจชื้นฝนเนาะ
ทำที่ไหน
บุญทำเท่าที่เราทำได้อย่าไปกัง
สแกนได้
<coughs> อ่ะ
วลไม่ต้องไปอาย
มาบุ๊กมา
อันนี้ไหนเล่าประวัติหน่อยนี่ที่คืออะไรคุณหน่อย
ใครว่าเราทำน้อยกว่าคนนั้นทำน้อย
หลวง
น้อง
กว่าคนคนนี้
ปู่ทวดไง
สำคัญอยู่ที่เจตนาที่
นี่คือที่ที่ไหนใหญ่ที่สุด
วัดดอนสัก
เราตั้งมั่นเราได้
แล้วยังไงต่อ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ปฏิบัติปริอันมารับหลวงพ่อทวด เกิด หลวงพ่อทวดเกิดวันศุกร์เดือน 4 ปี
ไปดิไปเลยไปไหว้ก่อนไป
สิ่งอัปวะมงคลไม่สามารถดึงดูดจิตของเราไปสู่
อันนี้งูอะไรแม่ แม่นี่งูอะไร
ไม่ตอนที่หลวงปู่ทวดท่านเกิดน่ะ
อบายได้ความหมายก็คือบุญสร้างพระใหญ่เจดีย์ใหญ่
โอ้นี่ท้อประวัติขนาดนั้นเลยนะ
แม่เคยอ่านเจอว่าแม่ท่านน่ะเป็นชาวนาอยู่ต่างอยู่ใต้นี่แหละ
ตายแล้วดวงจิตไม่ไปอยู่ในที่ทุกข์
อยู่จังหวัดตรัง
ประการที่สามแต่กำเนิดเกิดชาตินี้มีชาติใหม่ชาติ
อะไรสักอย่างหรืออะไรเนี่ย แล้วทีนี้พอเอา
แม่ตาอยู่ เดินต่อเสร็จแล้ว เฮ้ย เดินล่างไป ไม่ปวดอะไร ธนาคาร
ศาสนา
ไป
อันนี้เราจะทำบุญเทียนน่ารักมากของเธอปีอะไรเอาไปโชว์ของ
เพียงแต่เราเดินเข้ามาแล้วมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเดิน
ปีวอกครับ
เรามาลง
ผ่านกองบุญโดยที่เราเนาะไม่เกิดความอึดอัด
ลิงน้อยอ่ะเนี่ย
ลิงน้อย
ถึงแม้เราจะไม่ได้สร้างนั่นเราก็ได้สร้างกุศลแล้ว
มังกรมังกรมังกรทอง อ่ะทำไงต่อแม่
นะเท่ากับเราได้เป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์
เอาน้องใส่ไว้ไหน ผมอธิษฐานอยู่อธิษฐานอยู่ เร่งให้อยู่เร่งให้อยู่
นะถึงความศรัทธา นะผู้คนเข้ามาเขาก็จะได้รู้
อ่ะเธอใส่ดิ
เนาะว่าเรามาถึงแล้วเราให้ได้กราบหลวงปู่เป็นเบื้องต้น
เอาน้องวาง เธอวางน้องหน้าที่ลงไป
นะ ส่วนบุญกุศลที่ท่านได้ทำแล้วก็ขอให้เป็นยานแก้วนำสู่แคว้น
เขาไม่รู้
สาธุครับ
แดนสุขีเนาะท่านปืนหล่อเทียนให้มีแสงสว่างทางชีวิต โอ้
นี่นะของหลวงปู่เลยนะไม้แกะเลยนะ
เอา ให้โชค
ไม้ร้อยปี
เป็นอายุแต่ละต้นเป็น100 ปีที่เขาแกะสลักแบบนั้น
ครับ
เขาจะปักบรรจุไว้ข้างบน 326เศษกิ่งที่เราเหลือเราก็เอามา
ครับ
ส่งเข้าโรงงานจ้างเขาทำแล้วมาพุทธาภิเษกที่นี่
ดีครับ
เอามาเตรียมมารับสักเส้นหนึ่ง
ป๊าป๊า
มาแล้ว
ป๊าวันเสาร์
ป๊าวันเสาร์เหมือนผมครับ
ป้า
ป๊าวันเสาร์เป็น
อ๋อ
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะพุทโธโมกันตังนะพุทธังลาพุทโธนะโมพุทธายะพระเสาเรืองศรีสวัสดีลาโภสาธุให้ป้าป้าแข็งแรงอย่างเงี้ยตั้ง
ไม้ที่ของปู่เลยนะ
ขอบคุณครับ
108 ปีนะ
108ปีค่ะแข็งแรงก็ต้อง
ขอบคุณครับสาธุครับแข็งแรงเช่น
แข็งแรง
ทำบุญ
กันครับ
ให้ได้ทำบุญ
ก็บอกอยากรวยให้มันทำทาน ให้ขอทานตาบอดบาท2 บาทกันถือว่าเราได้ทำทาน ถ้าอยากสวยให้มันทำบุญ
อืม
ทีนี้ไม่มีสตางค์ทำบุญยังไงสวดมนต์ไหว้พระอะไรนี่ก็เราสร้างบุญก็ได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่มาจากไหนกรุงเทพ
กรุงเทพ